สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนทำเหรียญโปรยทานจิ๋วๆนะคะ ก็จะเป็นกุหลาบจิ๋วน้อยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็ อ่าเป็นเนื้อแมท เนื้อด้านของ ที ดับเบิลยู นะคะ ตัดความยาว สามสิบ เซนติเมตรสี่เส้นค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ริบบิ้นที่ใช้มีสองแบบนะคะ อันนี้เป็นริบบิ้น กากเพชรใส สีพาสเทล หรือว่าสีโอโรสของ ตา ที ดับเบิลยู นะคะ แล้วอันนี้เป็นเนื้อด้านหรือว่าที่เรียกเรียกกันว่าเนื้อแมทนะคะของ ที ดับเบิลยู เหมือนกัน ความยาวทั้งหมด สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ตัดเพียงสี่เส้น ใช้ริบบิ้นน้อย แล้วก็ เวลาในการทำก็น้อยด้วยค่ะ อุปกรณ์มีแค่ริบบิ้นกับเหรียญนะคะ แล้วก็ มีแหนบไว้ช่วยนิดหน่อย ทบริบบิ้นเข้ามาสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ทำฐานสี่ สีแดงเขาจะสะท้อนแสงหน่อยนะคะ ทำฐานสี่เสร็จเรียบร้อยก็เป็นขั้นตอนการใส่เหรียญ วันนี้ตัดส้นริบบิ้นแหลมฝั่งหนึ่งแล้วก็ ตัดตรงแบบตัดมุมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านเก็บเหรียญอีกหนึ่งรอบโดยใช้ เส้นสั้นด้านซ้ายนะคะ เสร็จแล้วให้พลิกกลับมาด้านหน้า แล้วโค้งริบบิ้นทำฐานอีกหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ สอดเข้าช่องนี้นะคะ ก็จะได้กลีบฐานนอกเป็นแบบนี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้น แล้วสอด อีกสองมุมก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ครบทั้งสี่มุมแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ตรงที่เราสอดเข้ามาเขาก็จะมารวมกันที่ตรงกลาง ทีนี้เราก็จะมาจับริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคะ จับรวบใส่กันทับกันแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็หมุนนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเหลือริบบิ้น ให้เหลือริบบิ้นอยู่สักสี่นิ้วก็พอนะคะ เสร็จแล้วสามเส้นใช้นิ้วก้อยเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นหลังสุดออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วจับริบบิ้นออกมาค่ะ หักริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะ จับริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หักมาด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วสอดเข้าช่องตรงกลางนี้นะคะ เขาก็จะออกด้านหลัง หากว่าไม่อยากให้ตรงนี้เหลือเยอะสามารถหมุนเกสรเข้าได้อีกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมนะคะ ปล่อยเส้นด้านหลัง ทำแบบนี้นะ แล้วพับริบบิ้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วสอด ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้นะคะ ใช้สีแดงทำสีเขาจะจ้าแล้วก็สะท้อนแสงอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าง่ายมากๆค่ะ ทุกคนเข้าใจง่ายมากเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดเศษได้เลยค่ะ ก็จะได้เหรียญโปรยทานกุหลาบจิ๋วน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สามารถใช้ริบบิ้นเนื้อทรายธรรมดาหรือว่าเป็นกากเพชรก็ได้ค่ะ เนื้อแมทก็สวยนะคะ ก็จะละมุนไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้สามารถขายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า สามร้อย บาทได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ